คุณกับคุณรถนี้ดูท่าทางน่าจะเหมาะกันดีเนาะดูบื้อบื้อซุ่มทึมน่าเบื่อน่าเบื่อ ดูน่าจะคุยกับเขารู้เรื่องมากกว่าคุยกับฉันอีก
นี่คุณพูดแบบนี้ต้องการอะไรเนี่ย
ฮะฉันไม่ได้ต้องการอะไรฉันแค่คิดอะไรก็พูดออกไปอย่างนั้นแค่นั้นเอง
<laughs> นี่เบื่อหน้าผัวตัวเองมากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อยากจะให้ผมมีเมียน้อยใช่ไหมจะหาเรื่องเลิกกับผมว่างั้น
นี่ฉันไม่ได้พูดนะคุณพูดเอาเองนะ
ไม่ว่าคุณจะเซ็งผมขนาดไหนก็ตามนะ ผมไม่มีวันจะปล่อยให้คุณเป็นอิสระหรอก และก็ไม่ว่าคุณจะเบื่อผมขนาดไหนก็ตาม ผมก็จะไม่มีวันเลิกกับคุณ แต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าผมรักคุณนะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้แคร์คุณด้วย ผมแคร์ลูกต่างหาก เพราะผมจะไม่มีวันทำให้น้ำขิงเนี่ยเสียใจเป็นอันขาด ว่าลูกสาวผมเนี่ย จะต้องไม่มีวันเป็นเด็กบ้านแตก
ไม่อยากให้ลูกเสียใจ หรือว่าอยู่เกาะผู้หญิงอย่างฉันกินสบายกว่ากัน
<sighs>